หนูต้องให้เพื่อนหนู
น้องปิดตา อ่า โอเคเพื่อนคอยจำคำของพี่ให้ด้วยนะแม่ เอ ไอ ไม่พูดด้วยว่ะ
มึงพูดสิ
อ่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเอ่อก่อนที่จะไปเริ่มเกมแรกฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมอสไม่ด้วยนะครับโอเค อ่ะให้พี่ถามก่อนใช่ไหมชอบกินขนมไหม
อาจจะยังนะ
อ๋อโอเคอ่ะให้น้องถาม
เมื่อวานพี่ไปไหนมาคะ
อยู่บ้าน
พี่ ชอบกินแกงไตปลาไหมคะ
ไลท์ไอไลท์แกงไตปลาน้องชอบ
ขอกินก่อน
น้องชอบกินขนมหวานไหม
อาจจะมีบ้าง
ชอบกินอะไร
เยลลี่
เยลลี่อะไร
ยัมมี่
เหรอรสชาติเป็นไง
อร่อย
เหรออร่อยยังไงล่ะบอกได้ไหม
very good
Very good
เมื่อวานพี่ใส่ เสื้อไหม
<laughs> ใส่ดีคนเรามันก็ต้องใส่เสื้อ
สีอะไร
ชมพูใส่เสื้อสีสีสีชมพูเหมาะพี่ไหม
หมอหมอหมอเปล่าเปล่า
มันดูยังไงใส่เสื้อสีชมพู
แมนซัม
มันสั้น
very good
<laughs> เหรอ
good boy
อ่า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 
พี่คิดว่ากลางคืนมันมืดไหม
มืดดิ
<laughs> แล้วแล้วเออแมวแมวพี่สีอะไร
สองสีเนี่ยขาวกับดำขาวกับดำ
<laughs> พี่ชนะแล้ว
เอ้ย ขาวกับดำขาวกับดำ พี่ว่าแล้วว่าต้องมา ว่าหมวดสีแต่ว่าพี่ไม่ได้คิดว่าเป็นสีดำคิดว่าเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้
เออคำของพี่
คำของพี่คือ
หวาน
เออใช่ว่ะ
พี่ใบ้ตรงตัวเกินอ่ะ
อ่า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 